สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ติดตามช่องยูทูบปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ หม่องนี้ผมเคยมาแล้วปีกายนะครับ ปีละครั้ง ครั้งละที ว่าซั่นพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่อำเภอหล่มเก่าครับ ร้านค้าประจำครับ ร้านส้มตำ ร้านขนมจีน ข้าวปุ้นฮ้อน ร้านกอไผ่ครับพี่น้องครับ มาปีนี้ก็มาหลายคนนะครับ ปะโถ ปะโถ โอ้ มากับเพื่อนแตนเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ยังเฮ็ดหยัง
มาเบิ่งนี่
ลักอีหยังเพิ่นล่ะบัดนี้ หาหยัง
แซ่บ
ฮะ
บักทางบ้านเพิ่นเลยเหรอ บักหวด
หวดข่า
เออ บักหวด
หวดข่าใหญ่
นะ แม่น
มันสิมีพันธุ์หนึ่งน้อยๆ ทำเลยส่ำเข่านี่
ส่ำหัวเข่าน่ะ
โอ้ สวัสดีพ่อ สวัสดีพ่อ บังลุงพูดพี่ เพี้ยน
ไม่เงียบไม่ตา
เนี่ย
เออ เป็นพวงเลย
พี่น้องครับ บ่ได้กินโดนแล้ว งามเด้
แซ่บแซ่บ ออกฝาดๆ หน่อยนึง
ปากแล่นะ ปากแล่นะ
ของโบราณ
ของโบราณ เอ้า ซุมื้อสิบ่ค่อยมีเลยพ่อเนาะ
บ่มี บ่มีเลย
เออ พูดอ่ะ โอ้ ดกอยู่พี่น้อง
แต่พอบ่กล้าตัด
เออ
เอาไว้เบิ่ง
โอ้ย เอาไว้เบิ่งแล้วอนุรักษ์มัน
อนุรักษ์
อยู่ไฮ่เฮามีต้นสองต้น อุดร ถ้าบางต้นก็หวานนี่นะพ่อเนาะ
เออ
มันมีอัน
บ่ บางต้นหวาน
มันมีหวานบ่หวานกันที่เพี้ยน
เออ อันนี้หวาน อันนี้หวาน อันนี้หวานฝาดฝาด หวานแบบจะแซ่บพอดี
แม่นบ่
แม่นบ่ พวงนี่ไหม อุ้ย เสียดายอ่ะ มึงเนี่ย
อุ้ย เอาเป็นแต่เฮ็ดไว้
มันแตกไหม เออ
เขาเจ้าบ่เฮ็ดไว้บ่ฮะ
บ่รู้อ่ะ
เพี้ยน เพี้ยน นี่ นี่งานี่ มินแน่นี่ เห็นบ่
โตไปมินไป
อ่ะ อ่ะ
ไปต่อยมาให้แน่ เอาตัวสูง ตัวสูงกว่าเขาเตี้ย ไอ้เบิ่งมันเหี่ยวบ่ เบิ่งเด้อ อุ้ย คือสด
มาบ่
อุ้ย ตรงตรง
อะไรตรง
มันตรง หน่วยมันบ่ลีบนั่นน่ะ หน่วยมันตรง มันปล่อยไฟเนาะ
บ่ตกลงหันบ่วะ มันก็สิบ่ขาดลงหันบ่วะ
ฮะ มิน มินดีๆ มินดีๆ หมุน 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 หมุนให้มัน ว้าย อุ้ย เห็นแล้ว ยืดเบิ่งแน่ ยืด คุณนายเพิ่นโตสูงกว่าหมู่เฮา ยืดเบิ่งดูนั่น นั่น นั่นน่ะ ใหญ่มันหล่นพื้นแล้วมันสิแตก เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ตัวน่ะ
เฮ้ย หยอกกันเนาะ โอ้ย แต่เบิ่ง
นะ โอ้ย งามแต่ว่า งามเนาะ
หน่วยตรงๆ เนี่ยพี่น้อง
หวานๆ ฝาด ติดปากนิดนึง แต่มันต้องเป็น
แซ่บ แต่ว่าแซ่บ แซ่บ หวานๆ แซ่บแซ่บ
มาบัดนี้สิพาไปหาพี่น้อง อัน มามื้อนี้
มายัง
เพิ่นปิดร้านแล้ว เพิ่นปิดร้านแล้วบัดนี้เพิ่น
ใกล้หมดแล้ว
แป้งเบิด อย่าไปเฮ็ดแป้งใหม่พะนั่นบัดนี้ โอ้ย จะแม่นดีหลายยังวะ
เพราะว่าเป็นปอยฝ้าย
บ่ พี่น้องเฮา พี่น้องเฮา ไป
เอามา
พาไป มา
เพราะว่าเฮาเคยมากินเด้
เคยมาเนาะ
ร้านประจำเฮาเนาะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่เนี่ย
ปีละครั้งปีละเทื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตั้งแต่โควิดบ่ทันได้เบิด แต่บ่ทันเบิดอยู่
กำลังทำแปลงให้ใหม่ บ่ได้ บ่ได้มาทั้งที ต้องจัดสรรให้ใหม่
เนาะ
โอ้ย แป้งก็เบิด จะเฮ็ดแป้งใหม่บ่
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว
โถโถโถ
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว
ครับ
ปีนั้นเฮามาเบิ่งเพิ่นบีบ
ปีนั้นเฮาบีบอยู่หั่น
บีบ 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 มาบีบบ่
ไปแบบบีบบ่
บีบบ่
ไปแม่ ปีนี้ก็สิบีบอีก
บีบสิ บีบทุกปี
โอ้ย
หม่องเก่า
เก่า
หม่องเก่าเคยบีบ
พี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้อง เส้นงามงาม กระนิ่ม
อันนี้เสร็จหรือยังคะ หนูจะช่วย
เสร็จแล้วครับ
เอาไปแม่สาวให้
คุณข้าว
ปี
เอาอันเป็นพี่เอ็น พระตังเพิ่นบ่อยู่บ่
กำลังเพิ่นไปอยู่บุรีรัมย์แล้วครับ
โอ้ เรื่องบ้านพี่น้องเอ้ยบ้าน
ต้มหม้อ เอาให้
ปีละครั้ง
ใส่หม้อใส่ บีบใส่หม้อใด
หม้อนี้แหละ
ฮะ
นี่ดิ บีบเบิดเลยบ่ครับ
บีบหมดเลย
คือได้เฮา เพิ่นบ่ให้ขาดเด้แมันบ่
ครับ ใส่ท่วม ใส่ตูดพร้อม
ใส่ตูด <laughs> เดี๋ยว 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 ใส่
อันนี้จ๋า
จุดจุดจุดแซ่บแท้ละจานนี่ แซ่บแท้
แซ่บแซ่บ
ไปพี่น้อง
ราคานี่ล่ะ เบิดแล้ว
ยอด ยอด
เอา
ยอด เอาสาวน้ำ
ปีละเทื่อ พอได้มาคลายความคิดฮอดคิดถึงกัน คันผ่านมาหม่องนี้ผมต้องมาร้านนี้เลยครับ ร้านกอไผ่ ถ้าพี่น้องผ่านมาก็อย่าลืมแวะด้วยครับเด้อ ครับพี่น้องต่างถิ่นก็ได้นะครับ ร้านนี้บริการดีดีครับ ขนาดเบิดแล้วก็ยังหาแป้งมาเฮ็ดให้น้องอีก เอาบัดนี้สิได้ไปเบิ่งหน้าตาแนวกินเฮาบัดนี้
ไป สาวสิ สาวให้เพิ่นเบิ่งได้ไหม
โอ้ สาว โอ้ สาว โอ้ย ลืม นั่น
บีบแล้วบ่สาว โอ้ย มันเป็นใส่ใหม่
ใส่บ่ได้เลย บีบแล้วยังนี่เสือติ โอ้ย เกิดต้น เบิ่งฝีมือผมครับ เบิ่งฝีมือผม นะ เส้นน้อยโพดบ่ ผมบ่มีแฮงกด มันเลยน้อย
มันมอเตอร์ไซค์ก้นนั่นล่ะ
โอ้ย เส้นน้อยอีหลี เส้นบ่เต็ม
ไปอ่ะ
เฮากดคอยนะ เฮากดคอย
อ๋อเหรอ อ๋อ มันต้องมีกดแฮงกดคอย อุ้ย มุนเลยบัดนี้ แต่ว่าแซ่บเด้แบบนี้เฮามัก
เราเศร้าใส่จานโลด
เฮาบ่ อันนี้เฮามักแบบนี้
พอเฮากดคอยมันเลยออกทีละหน่อย
อ๋อ
แฮงมือเฮา
มันบ่ เทคนิคมันแบบไหน มันต้องกดแฮงบ่
กดบ่ให้ขาดแล้วเนาะ
บ่ต้องหายใจ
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 เอาซาวเบิ่งกันนะ
เจ้า
จับซาว จับซาวใส่จาน อุ้ย หยุม หยุมเลยบ่เดี๋ยวนี้
หยุมเลย
เอาจั่งซั่นเลยบ่
เนี่ย
เอาจานอะไรเฮา
เป็นจานโลด
เอาจานนั่นให้เฮา เฮาสิเอาเส้นนั้นมัน เฮามามุนๆ มันแซ่บ
สาวโลดสองมือ
สาวแม่
เอาใส่อีก เอาใส่อีก ได้
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนี่ย
เอามือล่ะ
มานี่มา
เอามือ เพิ่นใส่มือ
ได้ ล้างหรือยัง
ล้างแล้ว
ทำดู ม้วน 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 ม้วน
โอ้ย
ม้วนจังได๋ มันเป็นเส้นน้อย
ก้อนสละ
ฮะ
เป็นเส้นน้อย
ม้วนมันเป็นก้อนแหม ม้วนจังซี่แหม เอาบอกเพิ่นแน่ตอนนี้
สองอยู่ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดใหม่กันนะเพิ่น เอามือเฮ็ดใหม่กันนะ มือเฮ็ดใหม่กันนะ ใส่
เอาเฮ็ด เอามาหาเฮ็ด
ฮ้อนบ่ฮะ
บ่ บ่ฮ้อน เอาใส่น้ำเย็นแล้ว
เอาจับเบิ่งกันนะ
ผมก็
ได้คำหน่อยหลาย
ขนมจีนนั่นแหละ
ตำซั่วแล้ว
เสียดายเนาะ
ครับ
แต่เรามีปลาร้าอยู่นะ ถ้ามีมะละกอให้พวกหนูอ่ะ
เออ
ก็มีเลยแหละ
เสียดาย คุณเนี่ยเพิ่นเฮ็ดน้อยๆ นึงคุณ เฮาก็เฮ็ดใหญ่แท้
ใหญ่จังแซ่บ
โอ้ มันจานใหญ่ คิดเอาเองโลดเด้อจ้ะ
จ้า จ้า จ้า
ทำอย่างนี้เหรอคะพี่ไม้ จ้า เอาจ้า อันนี้อ่ะ เสิร์ฟเลยจ้า อ่ะ นี่คืออะไร กี่จานแล้ว คิดไปเอาโลด
จานใหญ่ จานใหญ่นี่เฮ็ดซะได้ล่ะ
จับเองคิดไปเอาโลด
ไป เดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอก่อนแป๊บนึง
ไป
อันนี้คือผัก
นี่นะคะคุณคะ นี่ค่ะ
คือลวกข้าว
เห็นไหมคะ ดูค่ะ
เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ
แต่ว่ามันไม่มี มันไม่เป็นเส้น มันก็เลยจะไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ คุณก็ได้ เฮ็ดเก่งเหรอวะ คุณล่ะ
ไผ ไผ ลูกไผ
ไผมา
แฟนไผ แฟนไผ ลูกค้างเจ้าของ
อันนี้กลับบ้าน
จานใหญ่แล้ว คุณแฟนเพิ่นว่า
ไปเลย เอ้ย ไปเมืองเลยค่ะ มาจากกรุงเทพฯ
จากกรุงเทพฯ
ส่วนสัน อ้วนอัว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อ้วนอัวในครัวเลยบัดนี้
เป็นกิโลกิโลพุ่นน่ะ บ่แวะไสแหม บ่แม่นเพิ่นปิดแล้วบ่ มันมุน
เพิ่นนับบ่ล่ะว่าได้จักอันหัวนั่นน่ะ
เอา บอกให้เพิ่นนั่นเอา ให้เพิ่นนั่นเอา
เพิ่นนับเอาเนาะ
เออ ให้เพิ่นนั่น
คิดเอาเลย
คิดเอา
เต็มจานแล้วนะคะ
มันเลยมากกับเพิ่นก็คิดเอา คุณมันนั่นเป็นติ้วบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันบ่เป็นเส้น
เอาซั่นละ เอาซั่นละ
เอาเป็นเส้นอันที่ดีกว่าครับ
ฮะ
บ่ มันเส้นน้อยนะ
บ่เป็นหยังนี่จ้ะ อ่ะ นี่อ่ะ นี่วิธีทำนะคะ
นี่ผู้ใหญ่เราบีบ
พ่อใหญ่ฝ่ายเราบีบ
อ๋อ เพิ่นบีบบ่เป็น
พ่อใหญ่ฝ่ายเราบีบ บ่ เราบ่มีแฮง เรานั่งรถมาไกล
มองแม่มันเลยเป็นจังซี่ซ้ำ เอาเหรอ
ไป
ได้แล้วคุณเนาะ
ไป เอายกไปบัดนี้ ไป ได้
มาเพื่อน นี่น้ำผสมเลย
มา
เสียดายครับ มื้อนี้มาบ่ทันตำซั่ว
นั่งกับ
มาบ่ทันตำซั่ว
เออ
มาพี่น้องครับ มึงหน้าตามึงดู
อีกสองชุดค่ะ
น้ำผสมเลยเฮา
หนูขอผักสดเพิ่มอีกจาน
มาไปกินเขาเพื่อน ขอบคุณครับพี่น้อง
บักหว่า อู้ บ่ยาก เดี๋ยวเราจัดการเอง แซ่บบ่
โอ้ น้ำปลาร้าก็มี
น้ำปลาไหนอ่ะ
น้ำปลาพุ่น
เอาไป แซ่บบ่ เป็นไง
สุดยอด เส้นนุ่มๆ พี่น้อง เส้นเพิ่นบีบใหม่แล้วมัน น้ำผสมเลยนี่ เสียดายแล้วบ่ได้กินตำซั่วพี่น้องเอ้ย ธรรมดามาก
เอามาค่ะ
มันเบิดก่อน อ่ะ โอเคครับพี่น้องครับ มาเพื่อนกิน แก้ว
เอา
พูด
โอเค จ้า
เอาละครับ พี่น้องครับ กินแล้วละบาดนี้ โอ้ย
ใส่สิ ใส่สิ
แถม อันนี้แถมให้น้องพร้อม แถมไก่โอกให้น้อง
ไก่โอกเอาไปตี เอาไปตี
เอาไก่โอกไปตี เออ ไก่โอก <laughs> นะครับ กินแล้วแล้วพี่น้องครับ แซ่บแซ่บ มื้อนี้ได้กินบักหวดข่า เออ หวดข่าใหญ่ บ่แซ่บดอกกันพูดละสองรอบ สามรอบ พูดน่ะ นับบ่ถ้วน เออ ล้างถ้วย เพิ่นว่ากินแล้วจังล้างถ้วย เมื่อจังเมื่อ แต่ว่าเพิ่นว่าคันล้างถ้วยคือคนซังกันเด้ล่ะ เออ จานพิเศษ เออ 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 ฝาก ฝาก
เอาไว้ตำไข่เลยเนาะ
จ๋า
เนี่ยเอาไว้ตำไข่เลย ต้อง
ครับ มันแซ่บ เออ ว่าอาศัย
พี่ป้ายืนกับ
เออ เอาถ่ายรูป
โอ้ โอ้ เหรอคะ
พวกหนูชิมเอง พวกหนูนี่เอง
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อย่างข้นค่ะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยวจะเป็นลูกค้า เอาไปตำส้มตำให้ลูกค้าเนาะ
ห้า สี่ สาม เดี๋ยวผมสิถ่ายซูมมาจากทางนี้ ห้า สี่ สาม
ครับ พี่น้องครับ ก่อนสิกลับมื้อนี้นะครับ มากินขนมเส้นร้านกอไผ่มาทุกปีนะครับ ปีนี้มาบ่ทัน ที่เพิ่นไปหาแป้งมา ลวกให้น้องใหม่อีก
<chuckles> สุดยอดครับ ผมกินประจำ
เออ กินประจำ
เพราะว่าผมผ่านร้านเอื้อยแล้วตลอด ผมคนเมืองเลยครับ
ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วครับ พอมาฮอดก็มีของแซ่บของนัวแล้วมาฝากให้พี่เพิ่น
ครับ
ให้เพิ่นมาเทสนำ เอามาให้เทส
เอาไว้ตำที่ร้านเลยเนาะ
เอามาตำที่ร้านเลยนะครับผม ฝากไว้นำแน่เด้อ
ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
โต เอามาฝาก เอามาฝาก ครับ
ปลาร้าแซ่บปิ่นโต
แนะนำได้นะคะ
โอเคค่ะ
โรงงานเราเอง
โอเค โอเค โอเคค่ะ
เข้มข้นค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ถ้าเราติดใจเราติดต่อแบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรไว้
เออ เออ
ครับ ข้างขวดก็มีเบอร์โทร
โอเค
เพจแซ่บปิ่นโตเลยค่ะ
ครับ
โอเคจ้ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ